ทักทายยามเที่ยง มือวันลอยกระทงครับพี่น้อง ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มามาพี่น้องมาพอแจ็คพอต พอเอ็ดปวกครับผมมาเก็บกันครับ เบิ่งเด้อเสียวให้เบิ่งนี่ พี่น้อง สะออนน้ำข่อยบ่พูดอะ ปาดพุ่นพุ่นพุ่นเขาไปหอดพุ่นพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยกันพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เก็บไปปวกน้ำกันพี่น้อง เบิ่งพุ่นเฮ็ดคือ สะออนครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมียข่อย ป้อนอ้อม มีจัก สามรอบก่อนบ่ฮือจังเก็บ พี่น้องดอกงามๆเลยครับ พี่น้องเอ้ย สะอ่อนนำบ่ครับ จังบ่ จังเป็นจัง หัวหักหัวเพ่เบิดเฮ็ดก็ได้ เอ้ยสะอ่อนครับพี่น้อง สวัสดี เห็นบ่ เห็นยังบ่พี่น้อง เห็นยังบ่ครับพุ่น เห็นยังบ่ อ่าพี่น้อง โหดโพ่อีหลีพุ่นพุ่น เอออีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย พุ่นทั้งในพุ่นแม่นเบิดเลยครับ เอ้ยพี่น้อง ตายตายตายเฮ็ดจังได๋จึงสิเก็บแล้วบาดนี้เก็บเฮ็ดซอยนะพี่น้อง เห็นคำบรรยายมื้อนี้